สวัสดีค่ะ พบกับน้องฝนนะคะ บริษัทไทยโกโทสิก วันนี้นะคะจะมานำเสนอการใช้วินิก้าซูพรีมโกกับการผสมคลุกปุ๋ยเคมีนะคะ จากนั้นก็นำไปใส่ในมันสำปะหลังนะคะ หลังจากที่มีการแตกใบแตกยอดมานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้นำวินิก้าซูพรีมโกไปผสมในการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมานำเสนอการใช้วินิก้าซูพรีมโกกับการผสมคลุกปุ๋ยเคมีนะคะ แล้วก็นำไปใส่ในมันสำปะหลังหลังจากที่มีการเจริญเติบโตมาประมาณ 1-2 เดือนนะคะ ก็สามารถใส่ปุ๋ยครั้งแรกได้นะคะ ก็สามารถที่จะไป นำธาตุอาหารต่างๆ ที่อยู่ในเม็ดปุ๋ยนะคะ เข้าสู่รากพืชได้อย่าง เต็มที่นะคะ ครบสมบูรณ์นะคะทำให้รากของมันสำปะหลังดูดกินธาตุอาหารต่างๆ แล้วก็ลำเลียงไป ส่งเสริมการเจริญเติบโตนะคะ ก็จะทำให้ยอดใหญ่ใบเขียวใบสมบูรณ์นะคะ และยังสามารถที่จะดึงปุ๋ยเก่าละลายปุ๋ยเก่าที่มีเหลือมีตกค้างอยู่ในดินนะคะ กลับเข้าสู่รากพืชได้อีกครั้งนะคะทำให้พืชดูดกินธาตุอาหารต่างๆ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในการเจริญเติบโตนะคะ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังสามารถที่จะปรับปรุงดินบำรุงดินนะคะ ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะคะทำให้ดินมีความละเอียดร่วนซุยนะคะ อุ้มน้ำได้นานขึ้นนะคะ ระบายอากาศได้ดีขึ้น และนอกจากนี้ยังช่วยให้ไส้เดือนกลับมาอยู่อาศัยนะคะทำให้มีจุลินทรีย์อยู่ในดินเพิ่มมากขึ้นนะคะ ลดปัญหาหน้าดินเสียได้ด้วยนะคะ หากเกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะนำบินิกาสุพรีมโกมาผสมคลุกกับปุ๋ยเคมี แล้วก็นำไปใช้ในพืชนะคะ อย่างเช่นมันสำปะหลังอ้อยข้าวโพด หรือจะเป็นยางพารานะคะ ก็สามารถนำไปผสมคลุกกับปุ๋ยเคมีได้นะคะ ก็หาซื้อได้ในร้านค้าชั้นนำในพื้นที่ของท่านนะคะ หรือหากมีข้อสงสัยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่หนูนะคะ น้องฝน 065-395-9059 นะคะ หรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะ และก็ขอฝากช่อง YouTube นะคะ ของทางบริษัทไทโกโทสิกด้วยนะคะ ชื่อว่าเกษตรง่ายๆสำหรับคุณ ส่วน Facebook ชื่อว่าไทโกโทสิกออนไลน์เซลล์แอนด์เซอร์วิสนะคะ ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ